สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เราไปฟอรัมแฟชั่นกันบ้างดีกว่านะคะ แน่นอนมาฟอรัมนี้ก็จะเห็นแต่ข่าวดีๆ ข่าวชื่นชมดารานักแสดงนะคะ มาที่หวังฉู่หรันกันดีกว่าค่ะ เธอสวยจริงนะคะ ก็หวังฉู่หรันนะคะ ประกายแห่งปัญญาที่แท้จริง เกิดจากพลังภายในค่ะ ซึ่งไอดีของบล็อกเกอร์ที่เขียนข่าวนี้ก็คือโลกบันเทิงและแฟชั่นนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าเขียนถึงหวังฉู่หรันว่าอย่างไรบ้างค่ะ ความงามของหวังฉู่หรัน ไม่ใช่แค่เพียงความงามอันน่าทึ่ง จากใบหน้าอันงดงามของเธอเท่านั้น แต่ประกายแห่งปัญญาที่แท้จริงของเธอ เกิดจากความแข็งแกร่งที่เข้มแข็ง แต่อบอุ่นภายใน ดุจเปลวเทียนในความมืดมิด แม้จะไม่เจิดจ้านัก แต่สามารถเปล่งแสงอันอ่อนโยน และยั่งยืนได้ ดวงตาของหวังฉู่หรันเปี่ยมได้กับความสงบและเยือกเย็น ราวกับว่าเธอได้สัมผัสโลกกว้างแล้ว แต่ยังคงรักษาความปรารถนาอันแรงกล้าเอาไว้ อาชีพนักแสดงของหวังฉู่หรัน คือการเดินทางแห่งการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เธอได้ปรากฏตัวต่อสาธารณชนในบทบาทของหลิวซีอิน ลูกพี่ลูกน้องนะคะ ในละครเรื่อง Oh My General ค่ะ เสื้อคลุมสีขาวพลิ้วไสวในตอนนั้นของเธอ ทำให้เธอนั้นดูราวกับนางฟ้าที่ลงมาอย่างโลกมนุษย์ค่ะ เธอถ่ายทอดความรักอันลึกซึ้งแล้วก็ความจงรักภักดี อันแน่วแน่ของหลิวซีอิน ที่มีต่อเย่เจ้าได้อย่างลึกซึ้งและละเอียดอ่อน ประโยคที่ว่าข้าหลิวซีอิน รู้จักอาเจ้าเพียงชาตินี้ สะเทือนใจผู้ชมนับไม่ถ้วน ต่อมาในเรื่องต่อมาที่เธอรับบทเป็นจางปี้ฮัว ตัวละครที่มีบุคลิกฉูดฉาด กล้าที่จะรักและเกลียดชัง ตั้งแต่นะคะบทบาทของความไร้เดียงสาในตอนเข้าวังใหม่ๆ ไปจนถึงความเกลียดชังอันรุนแรงที่เกิดจากความรักในภายหลัง การแสดงอันละเอียดอ่อนของหวังฉู่หรันได้ถ่ายทอด การเปลี่ยนแปลงของตัวละครได้อย่างแจ่มชัด แสดงให้เห็นถึงทักษะการแสดงอันหลากหลายของเธอในชีวิตจริงนั้นหวังฉู่หรันก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น เมื่อเผชิญกับความสงสัยและแรงกดดันจากภายนอก เธอจะไม่เคยบ่นพึมพำเลย แต่จะพยายามพัฒนาตนเองอย่างเงียบๆ ในเวลาว่างนั้นเธออ่านหนังสือเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียว หวังฉู่หรันนั้นเปรียบเสมือนดอกไม้ที่เบ่งบาน ท่ามกลางพายุ เธอใช้พลังภายในต้านทานเสียงรบกวนจากโลกภายนอกประสบการณ์ของเธอบอกว่า ความงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่พลังภายในด้วย เราก็หวังว่าเธอนั้นจะเปล่งประกาย เจิดจรัสในอาชีพการแสดงของเธอต่อไป พร้อมกับพกพาพลังเนี้ยติดตัวไปด้วยเสมอ ความสำเร็จของหวังฉู่หรันในวงการบันเทิงไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ว่าเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความขยันหมั่นเพียรและพรสวรรค์ของเธอเช่นเดียวกับไข่มุกทุกเม็ดที่ผ่านกระบวนการขัดเกลาอย่างต่อเนื่องตลอดช่วงของการก่อร่างสร้างตัวเธอยังคงพัฒนาทักษะการแสดงนะคะอย่างต่อเนื่องตลอดอาชีพการทำงานของเธอค่ะนี่ก็จบบทความข่าวนะคะแล้วก็มีรูปภาพสวยๆของคุณหวังฉู่หรันมาฝากเพื่อนๆเต็มเลยนะคะเอาอย่างนี้แอดหวานมาเสริมให้ดีกว่าเพื่อนๆที่รอผลงานคุณหวังฉู่หรันอยู่ตอนนี้เรารอละครของเธอกันมีกี่เรื่องเอ่ยละครนะคะที่เราสามารถจะรอดูจากคุณหวังฉู่หรันได้มีหกเรื่องด้วยกันนะคะซึ่งก็เป็นนางเอกแบบรวดๆห้าเรื่องค่ะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นนักแสดงสมทบใน Hero Regen นั่นเองค่ะในเรื่องนี้นั้นจะมีคุณเฉิงอี้นะคะเป็นพระเอกแล้วก็คุณหลี่อี้ถงเป็นนางเอกนั่นเองเรื่องต่อมานะคะเธอก็เป็นนางเอกรวดๆอยู่ห้าเรื่องมาที่เรื่องไออหมิงนะคะอหมิง Dynasty Adventure ค่ะเรื่องนี้เธอเล่นเป็นเหวยฉายเว่ยนะคะก็เป็นนางเอกของเรื่องนะคะก็กำลังถ่ายทำกันอยู่แล้วก็มีน้องแพทริกด้วยใช่ไหมคะเล่นในเรื่องนี้ด้วยซึ่งเป็นเด็กไทยเนาะลูกครึ่งไทยเยอรมันนะคะก็เป็นโอกาสอันดีมากเลยนะคะจากนั้นก็มาถึงเรื่องต่อไป Hidden Shadow ค่ะเรื่องนี้ก็คุณหวังฉู่หรันเล่นเป็นสองชื่อนะคะสองบทบาทด้วยกันนั่นก็คือเหมยจิวกับอันจิวนั่นเองเป็นนางเอกของเรื่องเรื่องนี้มีเพียงสามสิบหกตอนเท่านั้นนะคะเรื่องต่อมานะคะก็เป็นนางเอกค่ะเรื่องคุณลุ้นเรื่องนี้มีถึงห้าสิบตอนด้วยกันนะเพื่อนๆโอ้โหค่ะก็คงจะให้เราดูกันเต็มอิ่มเลยเธอรับบทเป็นหลิงคงค่ะเป็นนางเอกนะคะจากนั้นนะ How Dare You เรื่องนี้หลายคนรออยู่ How Dare You นะคะเรื่องนี้แสดงคู่กับคุณเฉิงเลยก็เธอนั้นจะหลุดเข้าไปในนิยายต้นฉบับนะคะ <laughs> แล้วก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงชะตาชีวิตเพราะว่าตัวเองเป็นนางเอกสายตุยค่ะก็ต้องเปลี่ยนไม่ให้ตัวเองตุยนั่นเองนะคะก็รับบทนะคะเป็นวี่หวันอินแล้วก็เป็นหวังชุยหัวค่ะก็เป็นสองชื่อด้วยกันเพราะว่าในโลกปัจจุบันนางเอกนั้นก็เป็นพนักงานออฟฟิศไงก็มีอีกชื่อหนึ่งแต่พอเข้าไปในนิยายปุ๊บนะคะก็กลายไปเป็นนางเอกของเรื่องที่อายุสั้นที่ชื่อว่าอี้หวันอินนั่นเองนะคะนี่ก็น่าดูมากเลยนะคะเดี๋ยวรอดูกันปี สองพันยี่สิบหก ได้ดูแน่ๆค่ะจากนั้นก็มีเรื่อง Love Has Firework นะคะเรื่องนี้เป็นละครสต็อกถ่ายเสร็จตั้งนานแล้วนะคะสี่สิบตอนเต็มแม็กเลยทุกอย่างแบบดูดีมากนะคะแต่ก็ on air ไม่ได้เพื่อนๆโดนสองก๊อกเลยนะคะเพราะอะไรเอ่ยนะคะเพราะว่าในเรื่องอ่ะตอนแรกก็จะมีศิลปินท่านหนึ่งซึ่งเป็นตัวประกอบซึ่งไม่ได้มีความสำคัญกับเรื่องเขาแบบมีปัญหาเนาะในเรื่องของกฎหมายนะคะก็ทำให้ต้องหยุดไปก่อนที่จะ on air ทั้งๆที่ทาง Tencent Video เองก็พยายามจะโปรโมทแล้วเนาะจริงๆแล้วการที่นักแสดงประกอบท่านนั้นเนี่ยเอาออกไม่ยากหรอกเพื่อนๆจะตัดออกไปเลยก็ได้โดยที่ไม่ต้องใช้ เทคโนโลยี เอ ไอ ให้มันเปลืองเงินนะคะได้อยู่ เพราะฉะนั้นก็เลยมีข่าวลือระลอกสองว่าสามารถจะ on air ได้ จากนั้นก็มาเจอข่าวของคุณจางฮ่าวเหวยเข้าไปเพื่อนๆคุณจางฮ่าวเหวยนะคะในในที่เขาเล่นเป็นองค์รัชทายาทในหานท้านะคะ ตอนนี้เขาก็โดนแน่นๆเลยในทางกฎหมายเนาะหลายคดีด้วยกันนะคะ ก็ต้องต้องสู้คดีกันไปก่อนค่ะทำให้เรื่อง Love Has Firework ก็ on air ไม่ได้เพราะว่าคุณจาง โอ้ยเธอเล่นเออเขาเล่นบทเป็นพระรองไงบทเยอะมากเป็นแฟนเก่านางเอกนะคะเพราะฉะนั้นซีนเขาเยอะก็ไม่รู้จะยังไงว่าพวกเราจะได้ดูไหมนะคะพระเอกก็คือคุณฐานเจียนซื่อนั่นเองนะคะ <laughs> แล้วนางเอกก็คือคุณหวังชูหรันรับบทเป็นเฉียนเฟยค่ะเรื่องนี้มีความ comedy romantic comedy น่าดูมากเลยเป็นจีนปัจจุบันนะคะแต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีวี่แววว่าจะได้ดูหรือเปล่าน่าเสียดายมากเลยนะคะจากนั้นอีกเรื่องหนึ่งที่เพิ่งถ่ายทำเสร็จไปนะคะ Overdue ค่ะเพื่อนๆเรื่องนี้แสดงคู่กับคุณจางหลิงเหอนะคะก็น่าดูมากเพราะว่านี่ก็เป็นพระเอกนางเอกนะคะเบ้าหน้าฟ้าประทานทั้งคู่เลยเคมีของพวกเขาก็ทะลุจอสุดๆเลยนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะแอดหวานก็เล่านิยายไว้นะในช่องหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะก็ตอนนี้เริ่มเล่าไปเรียบร้อยแล้วก็กะว่าจะลงทุกวัน <laughs> พยายามจะแปลให้ได้ทุกวันอยู่นะคะก็คือนางเอกของพวกเราเนาะก็มีครอบครัวที่โคตรจะร่ำรวยหรูหราโน่นนี่เลยแต่ว่าก็ยังเป็นเด็กไงก็ไม่รู้ว่าครอบครัวทำอะไรเบื้องหลังเป็นยังไงพ่อเป็นอะไรนะคะแต่ในที่สุดแล้วเดี๋ยวก็รู้ว่าแบบโอ้ครอบครัวโดนทำลายโดนฆ่าล้างไปเลยในภายในคืนเดียวเพราะว่าความขัดใจกันของเหล่าพ่อค้าเขาเป็นเหมือนกับพ่อค้ายาอีกทีหนึ่งเพื่อนๆค่ะแล้วจากนั้นนางเอกของพวกเราที่ได้รู้จักกับพระเอกแล้วเนาะก็กำลังมีความรู้สึกดีๆต่อกันเลยแต่ว่านางเอกก็ต้องทำเป็นแบบหายสับสูญตายไปก็มีข่าวว่านางเอกตายพระเอกก็แบบหัวใจสลายอยู่ช่วงหนึ่งจากนั้นพอผ่านไปเนาะประมาณสามปีด้วยกันก็นางเอกกลับมาแต่กลับมาเป็นพี่สะใภ้แบบเป็นเออเป็นพี่สะใภ้ของพระเอกพระเอกก็แบบเฮ้ยอะไรวะ <laughs> คนนี้ฉันรักของฉันอยู่นี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องเป็นเออเหรินซูซูแน่เลยนะคะก็เลยนั่นแหละมันก็เลยมีแนวตบจูบขึ้นมาโอ้ยไม่ไม่มีตบไม่มีตบเพราะฉะนั้นมีแนวจูบจูบขึ้นมานะคะไม่เอาไม่เอาไม่ให้ไปแต่งงานกับคนอื่นนะคะก็ต้องมาเป็นแบบเมียของฉันอะไรของฉันก็ว่าไปนะคะ <laughs> Overdue นะคะอืมก็น่าน่าดูมากเรื่องนี้นะคะก็เดี๋ยวเรารอชมกันในปี สองพันยี่สิบหก ค่ะก็คุณหวังชูรันของพวกเราก็เป็นนางเอกนะคะคู่กับจางหลิงเหอและตอนนี้ก็มีกระแสมาอีกแล้วเพื่อนๆอย่าไปเชื่ออืมกระแสว่าจางหลิงเหอนะคะกับหวังชูหรันเนาะมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งแบบน่าจะคบกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยตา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 ยนะคะ <laughs> ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้เดี๋ยวเราไปสนุกกันต่อนะคะเก็บข่าวกันต่อใน episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ